พันโทสุพันธ์ร้อยพุทธผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ สิบสาม ได้กล่าวรายงานต่อพันเอกนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บังคับการกรมทหารม้าที่ สาม กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง ค่ายพ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นประธานมอบบ้านให้กับราษฎรผู้ยากไร้ทุพพลภาพและพิการจำนวนหนึ่งหลัง คือนางสาวถมยาจำปาครุฑอายุ หกสิบสี่ ปี อาศัยอยู่หมู่สี่บ้านวังเหวตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่ซึ่งพิการแขนขาอ่อนแรงสายตาพร่ามัวและหูตึงเดิมที่อาศัยอยู่เพียงลำพังคนเดียวบนกระท่อมหลังเล็กพื้นบ้านทำด้วยฟากไม้ไผ่หลังคาและตัวบ้านมุงด้วยสังกะสีเก่ามีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากทางเดินเข้าออกมีน้ำท่วมขังสัญจรลำบากมีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทและเบี้ยคนพิการอีกเดือนละแปดร้อยบาทสำหรับใช้ประทังชีวิตโดยมีญาติพี่น้องคอยนำอาหารมาให้และดูแลบ้างเป็นครั้งคราวในการนี้นายจรัสศรีมูลนายอำเภอหนองไผ่เป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจสร้างบ้านผู้ยากไร้ทุพพลภาพและพิการเทิดไท้ปีมหามงคลเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากนั้นพันเอกนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บังคับการกรมทหารม้าที่ สาม พันโทสุพันธ์ร้อยพุทธผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ สิบสาม นายจรัสศรีมูลในอำเภอหนองไผ่พร้อมด้วยทุกภาคส่วนได้ร่วมมอบเงินช่วยเหลือนางสาวถมยาจำปาครุฑและมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อนำไปติดตั้งไว้ภายในตัวบ้านพร้อมทั้งมอบถุงยางชีพพระราชทานให้กับราษฎรผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลยางงามอีก ยี่สิบเอ็ด ถุง